วันนี้น้องๆ ได้นัดประชุมวางแผนการจัดงาน theme night หรืองานเลี้ยงกลางคืน น้องๆ ต้องคิดรูปแบบการจัดงานและคอนเซปต์เองทั้งหมด ว่าหน้าตาของงานจะออกมาเป็นอย่างไร และที่สำคัญต้องนำมา present กับคณะกรรมการเพื่อผ่านการเห็นชอบด้วยครับ
เนี่ยอันเนี้ยอ้น present ไปเลย
มันมี present ก่อน
อืม present ก่อนเลยเพราะว่านั้นอ่ะ
สรุปว่าทีมคร่าวๆก่อนใช่ไหม
อืมก็คือมันจะอยู่ใน ในเนี่ยเกี่ยวกับ decoration อ่ะก็เราก็พูดไปเลย theme ใน presentation ก็คือพูดไปก่อนเลยเว้ย
อันนี้คือความคิดเรา
เพราะว่าอันเนี้ยคือที่พวกเราคุยกันไงแต่ว่าที่อาจารย์เขาพูดก็คืออีกคนละไอเดีย เพราะว่าไอเดียตรงเนี้ยเรายังไม่ได้บอกให้เขารู้กันเลย
ได้ได้ใช้ไม่ดีวะ ธีมงานวัดใช่ไหมที่คอนเซ็ปต์ของ theme night หลักๆคือแขกของเราเป็นผู้ปกครองเป็นเพื่อนเราใช่ไหม เราก็จะแบบเออให้ให้แบบผู้ปกครองหรือเพื่อนเราที่แบบไม่ได้ทำ intern มารู้ว่าแบบ เออชีวิตพวกเราเป็นยังไงกันบ้างมาดูความสำเร็จของเรามาดู effort ของเราที่แบบ organize event นี้ขึ้นมาครับผมแล้วก็ มันเป็นงานวัดย้อนยุคใช่ไหมแล้วก็ทีนี้มันเป็นจุดขายได้ว่าแบบ bring people back in time อ่ะแบบให้ผู้ปกครองได้ feel ในยุคของเขาในแบบงานวัดในสมัยเขาอะไรประมาณนี้ครับส่วนเรื่องเมนูเมนูที่คิดมาหลักๆก็คือเป็นอาหารแบบอาหารชาววังแบบให้มันแบบไทยไทยจ๋าหน่อยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวให้ทีม kitchen team ไปคิดเนาะส่วนเรื่อง costume costume ที่พูดกันไปเมื่อวัน อังคารที่ผ่านมาก็แบบเป็นแนวย้อนยุค ticket ก็มีทีมมีทีมออกแบบขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวไว้จะเป็นคนพูดรายละเอียดอีกทีว่า deadline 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 คือวันไหนและใครเป็นคนรับผิดชอบอะไรยังไงนะครับ
ก็คือวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดอะเดือนมีนา เราจะขายกันอีกทีนึงก็คืออาจจะเป็นขายเสื้อแล้วก็เฟรนช์ฟรายส่วนเสื้อเดี๋ยวให้ ให้เอมม่ารอเอมม่ามาแล้วกันแล้วก็คุยเรื่องเสื้อ เอาโปพูด ตอนนี้เลยไหมจะได้เคลียร์เลย
ทั้งหมดที่ที่เราไปเช็คกันมานะครับ คือประมาณ
ร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
บาทแล้วที่ผมพูดถึงเรื่อง price ที่เราจะขายไปนะครับ ถ้าเกิดซื้อตัวหนึ่งเนี่ย ตัวละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ถ้าเกิดว่ามาแล้วซื้อแบบต้องรวมให้ได้ครบ สี่ คนอ่ะจะลดเหลือตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งมันจะเหมือนกับพันหนึ่งพอดี ซึ่งโปรลองคำนวณกำไรออกมาแล้วอ่ะ สองหมื่นสองพันสาม ประมาณเนี้ย สองหมื่นสองพันถึง
สองหมื่น
สองหมื่นสามพันบาท
สองหมื่นสองสองหมื่นสามประมาณนั้นนะ
โอเคแล้วนะงั้นเรื่อง fundraising ก็เหลือแค่ว่าใครจะเป็นคนขาย
บุ้งอลิส แฮม เอมม่า กรีน อ๋อง ปุนปุ้น วัด กวาง เนโป แล้วก็โม
วันที่ห้า
สี่คือวันจันทร์ถูกป่ะแต่รู้สึกว่าสี่อ่ะคนเยอะสุด
ใช่
เราจะย้ายแบบบางคนมาแบบเน้นพวกวันอังคารหรือว่าวันพุธไหม เพราะว่าวันรู้สึกว่า ทำ เอฟ แอนด์ บี มาวันอังคารกับวันพุธลูกค้าเยอะสุด คิดว่าไง
ที่โปรพูดก็ถูกว่าวันอังคารทีนี้พอเป็นวันอังคารอะใครแบบ แผนกไหนแบบเออแบบว่างหรือไม่ติดสอบอะไรเงี้ยเออลงมาลงมาได้ไหมงั้นถ้าเกิดไม่มีอะไรเอาเอาตามนี้ก่อนแล้วกันว่าเพราะตามนี้คือตารางที่ทุกคน volunteer กันเองอะ ต่อไปก็ advertisement ก็เป็นหน้าที่ของฟลุก พอเรามีตั๋วปุ๊บ มี advertisement ปุ๊บ ต้องเริ่มโฆษณาก่อนวันที่ สิบห้า โฆษณาเราต้องมีเวลาอย่างน้อย สิบห้า วัน ต่อไปเป็นเรื่อง decoration team decoration หลักๆ ก็มี decoration ที่ ล็อบบี้ ชั้น หก แล้วก็เป็น decoration ในในห้องประชุมห้องอาหารอ่ะ เออทีเนี้ยทีมที่ทีมที่เราแต่งตั้งกันมาก็มีประมาณนี้เพราะเวลาถึงถึงวันงานมันจะได้ไม่งงกัน เพราะทีม decoration จริงๆ มันใช้เวลาหนึ่งวัน คือวันวันศุกร์
เอออยากให้มีคนเพิ่มอะไรเงี้ย มันน้อยไปอ่ะจริงๆถ้าวันเดียว
ใช่แล้วก็จริงๆอะทำได้ทุกคนนึกออกปะ
เออ
แปลว่านี่ก็เหมือนกับเป็น main หลักที่จะคิดไอเดียขึ้นมาแล้วบอกทุกคนให้ทุกคนช่วยทำ
ได้ค่ะ แป๊บแป๊บ
ใช่
ก็คือทุกคน involve แต่ว่านี่เป็นทีมที่จะ
เอาออกปะคะ
เหมือนมันต้องมีมีคนคิด
คิด yes
แล้วมีคนทำแล้วมีคนซื้อของ
definitely.
ครีเอทีฟทั้งหลายอ่ะต้องมาคุยกันก่อน แล้วทีนี้พอครีเอทีฟคุยออกมาแล้วอ่ะ ก็ให้แบบทุกคนต้องก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของครีเอทีฟแล้วเพราะเราแต่งตั้งให้เขาเป็นไปแล้วอ่ะแล้วจะได้ไม่มีการมาเถียงกันตอนหลังว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เอาใครมั่ง
คุณปุ้น
ไว้จูนปุ่นปุนแล้วใครคน
พิมพ์
พิมพ์โอเคครับให้เดี๋ยวให้ครีเอทีฟสี่คนไปคุยกันมาให้ได้ภายในวันวันวันอาทิตย์เนี้ยแล้วเดี๋ยวหลังวันที่ห้าเดี๋ยวเรามาแบ่งงานเรื่องการติดตั้งการจัดบริเวณอีกทีนึงโอเคต่อไปเป็นตำแหน่งบาร์เทนเดอร์สี่คนมีก๊อฟมียุ้ยมีโปรแล้วก็มีมิกตอนนี้เริ่มไปซ้อมกับพี่สุกฤตได้แล้วว่าเออจะทำ performance เป็นเป็นแนวประมาณไหนอะไรเงี้ยจริงๆเราไอ้เรื่องเรื่องเมนูเรื่องอะไรพวกเนี้ยเราต้องเสนอในวันที่ห้า
มันจะเป็นแบบเซตเมนูใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าให้มันเป็นแบบ
มานี่เลย
appetizer อะเป็นโรตีแกงเขียวหวานไก่ แต่ว่าแบบเป็นแบบ size mini อะเวลากินเป็นเซตอะจะได้ไม่อิ่มมาก แล้วก็ซุปใช่ไหมเป็นต้มยำข่าไก่
ต้มข่าไก่
เออ ต้มข่าไก่ with coconut milk แล้วเสร็จแล้ว
if if
main dish ก็จะเป็นเอ่อพะแนงกุ้งแม่น้ำ
ช่วยหน่อย
อย่างนี้โอเคเปล่า
เออแล้วถ้าคนแพ้กุ้งอ่ะคืออาจารย์เขาเคยเสนอมาว่าถ้าอาหารเอาเนื้อสัตว์เอาเป็น type เดียวดีไหมเพราะ
เอาไก่หมดเลยเหรอ
เพราะเวลา ไก่หรือปลา
ปลาเนอะ
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดเราไปก่อน
บางทีมันหนักหมดเลยแค่รสมันจัดหมดเงี้ยมันก็มีอ่อนบ้างหนักแล้วก็อะไรเงี้ยเออลองลองดูตรงนั้นด้วย
เอ้นี้
เฮ้ย
ที่จริงอ่ะเราทำเป็นแบบสไตล์ฝรั่งก็ได้เว้ยแล้วแบบแต่งจานให้มันเป็นแบบไทยอ่ะเข้าใจป่ะแปะทองตรงกลางมันก็แบบไทยแล้วป่าวะ
เราต้องแต่งให้ดีๆอ่ะเข้าใจป่ะ เหมือน พูดยังไงดีวะ เออ
หรือว่า
กูขอนึกบ้าง
หรือว่าแบบโอเคเนาะตกลงทำเป็นแบบแนวฟิวชั่นแล้วกันเนาะถ้าแบบไม่ต้องไทยจ๋าเกินไปมันจะได้ไม่ simple เกินไป kitchen อะหน้าที่มันมีแค่ในงานวันนั้นวันนั้นหมดเลยทีเนี้ยก็อาจจะขอแรงไปช่วยทำอย่างอื่นด้วย อย่างเรื่อง decoration อะช่วยทำแน่นอนอยู่แล้ว เอฟ บี เอฟ บี หัวหน้าทีมมันเติมนะ เรื่อง เอฟ แอนด์ บี อ่ะมันเป็นปัญหาในทุกๆ batch เลยเว้ยเสิร์ฟผิดกันมั่งอาหารออกช้ามั่งอะไรเงี้ยฉะนั้น เอฟ แอนด์ บี Performance แล้วก็ครัวต้อง synchronize กันให้ดีที่สุดเลยเว้ย
ให้ไปทำ plan โต๊ะอะ ว่าใครนั่งตรงไหนอะตั้งไว้หน้าห้อง เวลาแขกมาเราจะได้ตัดกำลังคนตรงนั้นไปให้แขกเขาเดินเข้าไปนั่งเอง คือไม่งั้นต้องมีคนแบบพาแขกไปนั่งที่โต๊ะ
แต่มันควรจะมี host อยู่แล้ว
ก็อาจจะมีแต่ว่ามันก็ช่วยได้ปะมันก็ช่วยได้ไง
คือเบลพยายามจะ save cost ให้มากที่สุด อย่างเช่น reception เนี่ย เสื้อจะเป็นเสื้อลายดอกลายจุดหรือว่าลายสก๊อต ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ simple มาก ๆ เวลาไปสำเพ็งหรือว่าไปอะไรมันจะหาได้ง่าย เวลาเป็นเดรสอะค่ะ แล้วก็เป็นเข็มขัดแค่นี้แปลว่ามันก็ดูดีแล้ว แล้วก็นี่เป็นแบบทรงผมอะค่ะ ก็ถ้าจะย้อนยุคก็ต้องประมาณนี้ ก็ตีโป่งนิดนึง ถักเปียนิดนึง ม้วนจอนนิดนึง
บูมจะพูดเรื่อง costume ผู้ชายเลยเปล่า
คือตอนแรกอะคิดอยากเป็นสูทสูทแต่ว่าเป็นสีสีไงแต่ว่าเพื่อนๆบอกว่ามัน too modern ไป ก็อยากได้เป็นสีเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าแค่ add
Detail
detail ไปเช่นลายดอก อย่างที่เราบอกลายดอก ลายจุด หรือว่าเป็นลายสกอตแทน แล้วก็เน้นเป็นสีโทนร้อนไปเลย
เอาใครมีคำถามเรื่องเรื่อง costume ไหมครับ
แล้วบาร์เทนเดอร์อะไรก็คิดกันเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเบลคิดของ stage manager ให้
เปิดงานมา performance อันแรกที่ต้องมีอะคือแฟชั่นโชว์ถูกปะคือจะมีโชว์ของ Kitchen เอฟ แอนด์ บี Housekeeping แล้วก็ Front Office แล้วก็ เอฟ แอนด์ บี ของในงาน เพราะว่าเราคงไม่ใส่ชุดเฮิร์บไปเสิร์ฟถูกปะเพลงที่เลือกอะมันจะเป็นเพลงที่แบบคล้องจองกับชุดของเราเอง อืมไอโชว์เพลงอะมันจะไม่ใช่ว่าแบบ บอกว่าแบบโชว์แล้วแบบโชว์สี่เพลงรวด แต่อาจจะแบบเข้ามาแทรกเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร อย่างจบ Bartender อาจจะแบบแทรก เอ็ม วี หนึ่ง เอ็ม วี
แล้วก็จะให้แบบดึงดึงแบบอารมณ์แขกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะได้ไม่น่าเบื่อ
คือแบบ
เพราะว่าถ้าสมมติว่า เพลงทีเดียวแบบปืดหนึ่งหนึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นไม่มีอะไรทำมันก็เออดูน่าเบื่อใช่ปะ
โอ้โห น้องๆประชุมกันเครียดเลยทีเดียวนะครับ ทั้งหมดก็เพื่อให้งาน theme night ออกมาดีที่สุดนั่นเองแหละครับ เราได้เห็นถึงความตั้งใจในการจัดงานของน้องๆกันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปน้องๆ ต้องนำไอเดียไปเสนอต่อคณะกรรมการเพื่อให้ผ่านการเห็นชอบ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร จะผ่านหรือไม่ผ่านต้องมาลุ้นกันนะครับ
Alright, now start.
ใกล้จะถึงงาน theme night หรือว่างานเลี้ยงกลางคืนเข้ามาทุกทีแล้วนะครับผมและงานนี้นะครับเป็นงานที่น้องๆนักศึกษา สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลต้องจัดขึ้นเพื่อจบการศึกษานั่นเองนะครับและงาน theme night เนี่ยเป็นการวัดศักยภาพของน้องๆนักศึกษาทุกคนนะฮะที่ร่ำเรียนมาตลอดทั้ง สาม เดือนของการฝึกงานด้วยนะครับและน้องๆรุ่นนี้นะครับได้รับมอบหมายให้คิดคอนเซปต์งานเอง รูปแบบงานเองนะครับผมเมนูอาหารรวมถึงระดมทุนในการจัดงาน theme night เองด้วยนะครับซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยหินมากๆเลยนะฮะสำหรับน้องๆนะครับติดตามตอนต่อไปแล้วกันครับคุณผู้ชมครับว่างาน theme night เนี่ยจะออกมาได้สนุกสนานขนาดไหนกับรายการ Dream Catcher ครับ สำหรับตอนต่อไปเรื่องราวได้ดำเนินมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วล่ะครับ กับภารกิจการจัดงาน theme night เรื่องราวความสนุก ความเหน็ดเหนื่อย ความกดดันต่างๆ เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Dream Catcher ครับ